ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์ที่ 4 ตุลาคม 2567 นะครับ ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ ในรายการสำนักงานชลประทานที่ 7 พบประชาชนนะครับ เป็นรายการที่จัดโดยผมเหลียงครับ
ผมปู่ครับ
ครับ ก็เป็นรายการที่จะนำข้อมูลสถานการณ์น้ำนะครับ ในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเรามาให้เรา ผู้รับชมรับฟังได้รับทราบกันนะครับ ครับ ก็จากที่กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็ได้คาดการไว้นะครับว่าจะมี มวลอากาศเย็นนะครับ หรือความกดอากาศสูงกำลังปานกลางได้แผ่ลงมาแล้วในถึงพื้นที่ภาคอีสานของประเทศไทยเรานะครับ ก็ทำให้เช้านี้เริ่มมีอากาศเย็นแล้วครับ แล้วก็นั่นหมายถึงว่าเมื่อมวลอากาศเย็นเข้ามาเขาก็ดันร่องมรสุมนะครับที่พาดผ่านทางภาคอีสานเรา ตอนนี้เลื่อนลงไปอยู่ที่ทางภาคใต้ตอนบนนะครับ ก็ทำให้บ้านเราปริมาณฝนจะลดน้อยลงไปนะครับ ส่วนสถานการณ์น้ำเดี๋ยวเรามาฟังพี่ปู่เล่ากันครับว่าสถานการณ์น้ำในจังหวัดอุบลราชธานีเราเป็นยังไงบ้างครับครับพี่ปู่ครับ ตอนนี้สถานการณ์น้ำในจังหวัดอุบลราชธานีเราเป็นไงครับลองเล่าให้พี่น้อง ได้รับฟังหน่อยครับ
ครับในส่วนของสถานการณ์นะครับก่อนอื่นมาดูในเรื่องของฝนก่อนนิดนึงนะครับในพื้นที่อุบลนะครับตามที่พี่เหลียงได้เล่าว่าเรื่องของฝนอากาศนะครับว่าอาจจะมีมวลอากาศเย็นลงมานะครับปรากฏว่าฝนนะครับในส่วนของอุบลราชธานีนะครับสะสมตั้งแต่1 มกราคมถึงปัจจุบันนะครับตกไปแล้วทั้งสิ้น 1,931 มิลลิเมตรนะครับจากค่าเฉลี่ยของอุบลราชธานีทั้งสิ้นนะครับ 1,624 มิลลิเมตรนะครับนั่นคือฝนตกที่อุบลแล้วเนี่ยเกินค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยถึง307 มิลลิเมตรนะครับ ในส่วนของสถานการณ์น้ำท่านะครับหรือว่าน้ำที่จะไหลมาลงที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งก็จะมี2ลำน้ำหลักๆนะครับก็คือแม่น้ำมูลกับแม่น้ำชีนะครับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย ยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าเพิ่มขึ้น ไม่ได้มากนักนะครับทำให้วันนี้เนี่ยสถานการณ์น้ำที่สถานีวัดน้ำ M7 นะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้เนี่ยระดับน้ำอยู่ที่บวก 111.50 เมตรรทกนะครับซึ่งต่ำกว่าตลิ่งฝั่งอำเภอวารินชำราบเนี่ยประมาณ50 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ต่ำกว่า ปี 2565 ซึ่งเป็นปีน้ำท่วมสูงนะครับประมาณ4เมตร19 เซนติเมตรนะครับอัตราการไหลวันนี้นะครับอยู่ที่ 2,050 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับหรือ วันละประมาณ177ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับแล้วก็ ระบายลงสู่แม่น้ำโขงนะครับผ่านเขื่อนปากมูลเนี่ยประมาณ213ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ในส่วนของสถานการณ์แม่น้ำโขงนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีบริเวณอำเภอโขงเจียมนะครับระดับน้ำลดลงจากเมื่อวานเนี่ยประมาณ40เซนติเมตรนะครับทำให้ระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งนะครับประมาณ3เมตร91เซนติเมตรนะครับแล้วก็ระดับน้ำที่อำเภอโขงเจียมนะครับต่ำกว่า ระดับน้ำมูลที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับ 11 เมตร 88 เซนติเมตรนะครับทำให้ มีช่องว่างนะครับมีความต่างของระดับน้ำเนี่ยที่แตกต่างกันดังกล่าวทำให้แม่น้ำมูลเนี่ยสามารถที่จะระบายลงสู่แม่น้ำโขงนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแต่ในส่วนของ น้ำในอ่างเก็บน้ำนะครับทั้ง 13 แห่งนะครับของอุบลราชธานีวันนี้นะครับ ปริมาณความจุอยู่ที่100ประมาณ121ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็คิดเป็นประมาณ 93% นะครับก็เกือบ 100% ก็ยังสามารถรับน้ำได้อีกประมาณ9ล้านลูกบาศก์เมตรครับอันนี้คือในส่วนของสถานการณ์น้ำท่าแล้วก็สถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำครับ
ครับผมก็จากที่พี่ปู่เล่าให้เราฟังถึงสถานการณ์น้ำในจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับ ก็เป็นที่ตอนนี้ก็คือทางสำนักงานชลประทานที่ 7 ก็ยังไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับในเรื่องของสถานการณ์ถึงแม้ฝนจะลดลงไปนะครับ เราก็ยังมีการเฝ้าติดตาม สถานการณ์น้ำจากแม่น้ำชีทางตอนบนแม่น้ำมูลทางตอนบนเช่นกันนะครับ ตอนนี้ก็สถานการณ์ของแม่น้ำชีตอนบนก็เริ่มที่จะทรงตัวนะครับ เพิ่มขึ้นเล็กน้อยจนถึงค่อนข้างที่จะทรงบางสถานีนะครับในส่วนของแม่น้ำมูลเช่นกันในลำน้ำสาขานะครับเช่นห้วยทับทันนะครับห้วยขยุงก็เริ่มมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับก็เริ่มลดลงนะครับก็ส่งผลให้ แม่น้ำมูลตามสถานีต่างๆก็เริ่มที่จะขึ้นในอัตราที่ช้าลงนะครับนั่นหมายถึงว่ามวลน้ำตรงนี้เขาก็ยังไงก็แล้วแต่เขาก็ต้องไหลมาผ่านจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับ ซึ่งอาจจะทำให้สถานีวัดน้ำท่า M7 แต่ที่พี่ปู่เล่าให้ฟังนะครับเราเหลืออีก50 เซนนะครับเราอันนั้นคือนอกแนวคันกั้นน้ำนะครับแต่ถ้าอยู่ในแนวคันกั้นน้ำเนี่ยเราอยู่ที่113นะครับ 113.5 เลยนั่นหมายถึงว่ายังต่ำกว่าตลิ่งอยู่อีก1.50 เมตรนะครับซึ่ง ทางเราก็คาดว่าจะไม่ส่งผลกระทบมากนะครับแล้วก็เขาอาจจะทรงตัวแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆลดระดับลงนะครับ ครับสำหรับท่านผู้รับชมรับฟังท่านใดนะครับมีปัญหาอยากสอบถามนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำนะครับอยู่อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับน้ำนะครับสามารถสอบถามได้ที่โครงการชลประทานใกล้บ้านท่านนะครับหรือสายด่วนกรมชลประทาน 1460 ครับสำหรับวันนี้ผมเหลียงครับ
ผมปู่ครับ
ครับเราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ